สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณพรเดชเพชร ครูสกรตำบลกันตังใต้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐาน สกรตำบลกันตังใต้ ตั้งอยู่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่หก ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ลำดับต่อไปขอนำเสนอผลการดำเนินงานในครึ่งปีงบประมาณ สองห้าหกหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกหก ดังนี้ กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกหก สกรตำบลกันตังใต้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบแปด คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบสาม คน มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวน สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้า และมีนักศึกษาเข้าสอบ เอ็นเน็ต จำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ และมีนักศึกษาจบหลักสูตรจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกหก สกรตำบลกันตังใต้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบสี่ คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเอ็ด คน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง จัดการจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน สาม กลุ่มดังนี้ เปิดอบรมวิชาการเลี้ยงห่านจำนวน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ที่ สาม ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง อบรมการแปรรูปอาหารทะเลจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และอบรมการทำไข่เค็มสมุนไพรจำนวน เก้า ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้จบหลักสูตรจำนวน ยี่สิบห้า คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต อบรมประชาชน เรื่องการขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจร ณ ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม และจบหลักสูตรจำนวน ห้า คน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เปิดอบรมวิชาการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รุ่นที่สอง นำแกนนำเข้าร่วมจำนวนสองคน ณ กศน.ตำบลคลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สกร.ตำบลกันตังใต้ จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร.ตำบล มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่ง มีผู้เข้ารับบริการจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หกสิบห้า คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีผู้เข้าร่วมบริการจำนวน สามสิบห้า คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีผู้เข้ารับบริการจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ครูสกรตำบลได้เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ดังนี้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ณ ศาลาประชาคม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ณ บ้านเกาะเคี่ยม หมู่ที่สี่ ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง งานตามนโยบายเร่งด่วนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมกิจกรรม กศน.สถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติด ตัวแทนนักศึกษาทั้ง สิบสี่ ตำบลได้กล่าวคำปฏิญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในชุมชน ณ กศน.ตำบลย่านซื่อ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โครงการส่งเสริมสุขภาวะและพัฒนาสมรรถทางกายของผู้เรียน กิจกรรมการแข่งขันและคัดเลือกนักกีฬา ณ สนามกีฬาศรีตรัง เทศบาลอำเภอเมืองกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมโครงการรณรงค์สัปดาห์สัญจรปลอดภัย เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมค่ายวิชาการติวเข้มเติมเต็มความรู้ในสาระทักษะการเรียนรู้ รายวิชาทักษะการเรียนรู้ นำผู้เข้าอบรมกลุ่มอาชีพจำนวนสองคนเข้าร่วมโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ณ ศาลเจ้าแม่ทับทิม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบพระคุณค่ะ